ไว้บอม
กูมีทาแล้ว ไปเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ทำลายสิ่งกีดขวาง
อ๋อนี่ไงมันให้ยิงถังน้ำมันทำลายเฮ้ยปาระเบิดไฟไอ้นี่ มันแดงปาไอ้นี่หน่อยระเบิดอ้วก รอมันใส่ตรงนี้
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มด้วยไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้มปาล์มด้วย
มีไฟบอมมาดิ
โอเค อู้ระเบิดตุ่มตาม
เดี๋ยวกูฉีดยา วุ้ชา อ้าวให้ทำอะไรต่อ
ไอ้ปืนอะไรวะ โอ้โหเยี่ยม โอเคอะไรวะน่ะ เอาตายวะโอเค สะพาน สงสัยเราต้องไปที่สะพานนั่นแน่เลยไป เดินไปเรื่อยๆ โอเคระวังนะ
ไว้ตั้มโดน อืมยัง
ไป